โอ้เฮ้ย
เฮ้ย ไม่ได้ของผู้หญิงอะ
ของดี
น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อหยกค่ะ
อ่า
น้องโยก วันนี้มา
เอาละ
มาทำอะไรในงานวันเด็ก
ลำค่ะ
ไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ลำ สัก step พี่ดูหน่อย
ไป
พี่มีให้เลือกซ้ายกับขวา แต่น้องต้องหลับตานะ อ่ะ
เอาไหนก็ได้
อ่ะ
เลือกเอาเลย ซ้ายหรือขวา
อ่ะ
เอาขวาค่ะ
ขวา เฮ้ย ว้าว
วันนี้ได้ของขวัญยัง
อ่า
ยังเลยอ่ะของขวัญชิ้นแรกเดี๋ยวพี่ให้เลย
เหมาะเลย ให้น้องเปิดให้น้องเปิดให้น้องเปิด
ไม่แล้วมันคืออันเนี้ย
คืออะไรอ่ะ
ไม่น้องชื่ออะไร
ชื่อมีนาค่ะ
น้องมีนาอ่ะ
ว้าว เลือกเลยซ้ายหรือขวา
ซ้ายหรือขวา
เอาซ้ายค่ะ
เฮ้ย ได้อะไรนะ
อุ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ ชอบไหม
ชอบมากค่ะ
อ้า สุขสันต์วันเด็กนะคะ ขอบคุณค่ะ น้องชื่ออะไรคะ ไม่ได้ยินเลย พูดไม่ดังพี่ไม่ให้นะ
พูดดังๆ ตะโกนดัง
อะไรนะ
แม่ครับ
ๆ เออ
เมฆเคหลับตาก่อน อ่า
ซ้ายก็ดี ขวาก็ดี ดีหมด
ขวาซ้าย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 
มา น้องเลือกซ้ายหรือขวา
ให้โอกาสเรื่องใหม่ให้โอกาสเรื่องใหม่ อ่า ได้อะไรอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
ของดี เข้ากับเรามากเลย
หรือว่าเอาไปให้ผู้สาวอะไรอย่างงี้วิเขาจะเห็นถึงความพยายามของเรานะ
อุ้ย มีแฟนยัง
ว้าว กรีดทำไมเหมยลี่ไม่มีอ่ะ สุขสันต์วันเด็กนะคะยินดีด้วย ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
มาทุกคนเป็นยังไงบ้างเหมยลี่มาแจกของขวัญให้กับน้องๆแล้วดู
เยอะเลย เยอะเลย
ไม่เป็นไร แต่พี่มีเหลืออยู่นะ เนี่ย
พี่เหมยลี่
เอาอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ของน้อยๆเหรอ
มีใครอยากได้ยาลมอ่ะให้ลองให้ลองให้ลองอ่ะอ่าโอเค โอเคนะคะ ทุกคนให้เรียบร้อยอุ้ยอยากให้จริงๆอยากให้แบบไปดูแล
อะไรอ่ะ
ไอเธอ
สบู่ได้แม่
โอ้
เดี๋ยวแป๊บนึง
ใครเคยใช้ ใครเคยใช้บ้าง
ใครเคยใช้เคยเป็นสบู่อะไรมาก่อน
สบู่
นี่
สบู่ไวล่า
ถูกต้องเอาไปเลยค่ะสุขสันต์วันเด็ก สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ ขอให้น้องๆมีแต่ความสุขและรอยยิ้มนะ